ที่มีสถานีบ้านโป่ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหลงที่สถานบ้านโ่งปรตสอบดิวิเชียเย็นนี้มีล้างเดี๋ยวเไปเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปรัวเรื่อเรื่โอเคอย่ไปเลไปี่สิบเยขบวนรถสอบเที่ยมสถานีบ้านโป่งในชางฉลา รบรถไฟที่ขบวนที่43ตทางสถานีางรุเทพหิลส e ุดลายงสถานีราท่ะสาที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีขอนแนเป็นสถานีต่อไป ระวังเห็ุที่ว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการแทนอี่ครขอคบ